อ่าเดี๋ยวคลิปนี้มาเบิ่งขั้วแบตกันพี่น้องหลังจากที่ผมเอาจารบีทาขั้วมันไว้เนาะครับ เพื่อป้องกันการขึ้นคราบเกลือขึ้นคราบเกลือแบบนี้ครับ นี่เห็นบ่ ขั้วมันขึ้นคราบเกลือ เดี๋ยวมันสิกัดให้ขั้วมันสึกมันก่อนเนาะครับเนาะแล้ว ขั้วมันสิหลวมมันเกิดการช็อต มาเบิ่งกันว่าผ่านไปเดือนกว่าเกือบสองเดือนครับ ผมเอาเอาจารบีทาไว้มันสิขึ้นคราบเกลือบ่ เดี๋ยวเปิดกันเบิ่งเลยครับ วับเปิด สุดยอดครับ สุดยอดยังใหม่เลย เห็นบ่นี่นี่ ทุกขั้วเลยครับ ถ้าคาถ้าจารบีไว้ครับ คราบเกลือบ่ขึ้นเลย นี่ แน่นอนอีหลี หลายคนอาจจะเคยเฮ็ด อยู่เนาะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดเอาไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ป้องกันคราบเกลือได้ดีครับจารบีทาจารบีไว้พี่น้องอืม ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้ามีสาระดีๆก็สิเอามาฝากคือเก่าครับ สวัสดีครับ